เอาละครับกลับสู่ประเด็นการเมือง
การเมืองช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเลือกตั้งซ่อม
ด้วยความเคารพ
ทำไมคะทำไมคะเลือกตั้งซ่อม
ขออนุญาตโฟกัส ที่สนามเลือกตั้งซ่อม2จังหวัดทางภาคใต้
ชุมพรสงขลา
หลักสี่เว้นไว้ก่อน
วันนี้เขาเปิดรับสมัครปล่อยเขาไปชึ่งช่างชึ่งช่างกันไป
หลักสี่เว้นไว้ก่อน
ค่ะ
เราจะไปกันที่ชุมพรสงขลา
โอ้ยมันเป็นการเขาเรียกว่าเดิมพันสูงนะสำหรับบางพรรคการเมืองนี่เขาเรียกชี้ชะตาอนาคตพรรคการเมืองก็ว่าได้
เมื่อวานคุณสาธิตวงศ์หนองเตย
ค่ะ
ผอ.เลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพร
ประชาธิปัตย์
ให้สัมภาษณ์แบบเปิด
เปิดหมดใจอ่ะ
เลือกตั้งซ่อม2จังหวัดครั้งนี้ หนักใจ
โดยเฉพาะปชปเนี่ยเหนื่อยแน่ เหนื่อยแน่
หนักใจ
ใช่เหนื่อยแน่
ในฐานะผอ.เลือกตั้งซ่อมชุมพร คุณสาธิตพูดกันตรงๆนะสิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือกังวลการใช้อำนาจรัฐ
ใช่
และไอ้ที่กังวลนะไม่ได้กังวล การใช้อำนาจรัฐทางฝั่งทหาร
เหรอ
แต่กังวลการใช้อำนาจรัฐทางฝั่งกระทรวงมหาดไทยและอื่นๆอีกมากมาย
คิดต่อเลยคิดต่อเลยได้
ไปคิดต่อเองก็แล้วกัน
คิดต่อเองได้นะคิดต่อเองได้นั่นแหละเขากลัวตรงนี้
แต่อีกหนึ่งวาทกรรมของคุณสาธิตน่าสนใจนะ
สาธิต
คุณสาธิตบอกว่าครั้งนี้มันแปลก ขณะนี้ ในพื้นที่ภาคใต้ ประชาธิปัตย์ถูกรุมกินโต๊ะโดยพรรคร่วมรัฐบาลถูกรุมกินโต๊ะโดยพรรคพันธมิตร
ใช่ค่ะพรรคร่วมรัฐบาลนี่แหละ
หมายความว่าในพื้นที่ภาคใต้มันสู้อยู่3 พรรค
สามพรรค
และทั้ง3พรรคก็เป็นพันธมิตรร่วมรัฐบาลเดียวกัน1ประชาธิปัตย์ตัวยืน
พรรคร่วมรัฐบาล ใช่พลังประชารัฐและภูมิใจไทยขอเข้ามาเอี่ยวมาแบ่งด้วย
2 พลังประชารัฐ 3 ภูมิใจไทย ทั้งพลังประชารัฐทั้งภูมิใจไทย แข็งโป๊กทั้งคู่แข็งโป๊กทั้งคู่
พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
และอีกภาพหนึ่งที่คุณสาธิตสะท้อนนะก็คือว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
อดีตสส
ค่ะ
ของประชาธิปัตย์ในพื้นที่ภาคใต้ทยอยไหลออก
เลือดออก
ทยอยไหลออก
ลาออกกันไปล่าสุดก็คุณศิริศักดิ์ไง
หลายต่อหลายอย่างหลายต่อหลายอย่างสุดท้ายนะคุณสาธิตบอกว่าผลการเลือกตั้งซ่อมสงขลาชุมพรเที่ยวนี้จะเป็นการ
ดัชนีชี้วัด
ชี้วัดอนาคตในพื้นที่ภาคใต้ของประชาธิปัตย์
การเลือกตั้งทั่วไปครั้งหน้า
จะไปได้ขนาดไหนจะไปได้ไม่ได้เดี๋ยวได้รู้กัน
ใช่วัดใจจากตรงนี้ก่อนเลือกตั้งซ่อมก่อนดูเลือกตั้งซ่อมก่อน
ก่อนที่จะต่อสายไปที่คุ
สาธิต
ณสาธิตนะขอตรงนี้ก่อนเลย
มีอะไรคะ
ผมจะเอาเอกสารบางชุดขึ้นจอ
ค่ะ
ดูให้ทันนะ
เป็นกำหนดการค่ะ
กำหนดการอะไรจ๊ะ
กำหนดการตรวจและติดตามการขับเคลื่อนงานด้านการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
วันไหน
วันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 10 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งทั้งวัน
นะ
อำเภอคลองหอยโข่งและอำเภอหาดใหญ่สงขลาค่ะ
ด้วยความเคารพข่าวที่เราได้ยินมานะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันศุกร์ที่7วันพรุ่งนี้วันศุกร์พรุ่งนี้คือวันที่ 7ตั้งแต่วันศุกร์ที่7เรื่อยไปจนกระทั่งถึงต้นสัปดาห์หน้า
พรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 7 แล้วค่ะ ค่ะทำไมคะลุงป้อมจะลงพื้นที่ภาคใต้เหรอคะ
ลุงป้อม มีกำหนดการพญาจะเหยียบเมือง4 ครั้ง 4 วัน ไปเช้าเย็นกลับ
อ๋อไปเช้าเย็นกลับไม่ได้ค้างคืนนะทุกวัน
2 ครั้ง 2 วันจะไปเหยียบสงขลา
สงขลา
อีก 2 ครั้งอีก2
และอีก 2 ครั้งอ่ะ
วันจะไปเหยียบชุมพร
พญาเหยียบเมืองอ้าวเลือกตั้งซ่อมทั้งสองพื้นที่เลยนี่
ครับ
สงขลากับชุมพรนี่
ครับ
โอ้สู้กันน่าดูเลยเนาะประชาธิปัตย์
ครับ
เจอศึกหนักแน่พปชร.
ครับ ลุงป้อมไปเองทัพใหญ่ ลุงป้อมไปเองทัพใหญ่
เขาเรียกพญาเหยียบเมือง
บางครั้งนะโค้งสุดท้ายก่อนหย่อนบัตร มันวัดในกันอยู่เยอะมากเลยและที่สำคัญที่สุดนะ
ใช่
มีอะไรต้องงัดออกมาแสดงต้องแสดงให้เข้าตาบรรดาหัวคะแนนฐานจัดตั้ง
มันจะมี keyword อะไรไหมเนี่ยกลัวตรงนี้แหละ
มันต้องเปิดการแสดงมันต้อง ล็อกคอรัดเอว แล้วก็เด้งเข่าให้เข้าตากรรมการบรรดาหัวคะแนนบรรดาฐานจัดตั้งบรรดาหัวหน้าสายหัวหน้ามวลชนในพื้นที่
จะได้คะแนน
มันต้องเข้าตามันต้องมั่นใจมันต้องได้อะไรต้องมีอะไรการที่พญาเหยียบเมืองเนี่ยมันมีความหมายโค้งสุดท้าย
ลงไปขนาดนี้แพ้ไม่ได้นะคุณดนัยถ้าภาษาทั่วไปเนี่ยระดับนี้ลงไปนี่แพ้นี่โอ้โหไม่ได้เลยนะ
โค้งสุดท้าย ครับ ผมแค่เอาบางกำหนดการ ของลุงป้อมขึ้นจอให้ได้เห็นกัน
ค่ะอันนี้วันที่10 นะ
กำหนดการ ที่ขึ้นจอเป็นแค่1 ใน 4กำหนดการ
อันนี้แค่วันที่10
กำหนดการวันจันทร์ที่10เป็นกำหนดการของ คลองหอยโข่งและสงขลาและหัดใหญ่ของสงขลา
อำเภอหาดใหญ่ มันมีวันที่7ที่8อีกนะ
ไส้ใน จะไปไหนลงเครื่องที่หาดใหญ่แล้วจะไปไหนต่อไปเปิดการแสดง ตรงไหนอะไรอย่างไรกินข้าวร้านไหนมันเป็นองค์ประกอบมันเป็นส่วนประกอบ
เอาแค่ได้ชื่อว่าลงไปเหยียบพื้นที่สงขลาชุมพรเนี่ยแหละหนาวแล้ว
ลุงป้อมจะว่าผมไหมเนี่ย
อ่ะ
ลุงป้อมเอดูผมจะตาย
เขารักคุณดนัยเนาะ
ลุงป้อมเข้าใจผมนะ ลุงป้อมเข้าใจผมอยู่แล้วล่ะ
อ่ะเข้าใจค่ะ
อ่ะโอเคเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
แหมเข้าใจอยู่แล้วล่ะทีนี้เอาละครับไปกันที่สาธิตวงศ์หนองเตย
สสตรังในฐานะเลยนะคะเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งซ่อมสสเขต1ชุมพรพรรคประชาธิปัตย์หลังจากเมื่อวานให้สัมภาษณ์แล้วยอมรับนะว่า มันเหนื่อยมันหนักมากนะเลือกตั้งซ่อมด้วยแล้วมองข้ามช็อตไปถึงเลือกตั้งใหญ่เลยที่จะเกิดขึ้น
เก็บพูดตรงๆนะ เหนื่อยมากเพราะถูกเพื่อนรุมกินโต๊ะ
พลังประชารัฐภูมิใจไทยเหรอ
ไม่ได้สู้กับฝ่ายค้านนะ
ไม่
ไม่ได้สู้กับฝ่ายค้านนะ
ตอนนี้สู้กันเองค่ะ
สู้กันเองฮะ
หมายถึงตอนนี้ก็ร่วมรัฐบาลประชุมครม.กันอยู่นะแต่พอเลือกตั้งซ่อมก็ เต็มที่อ่ะ
และที่สำคัญนะ
อ่ะพร้อมละ
มารยาททางการเมืองเรื่องหลีกทางให้ใครอะไรอย่างไรไม่มีแล้ว
มีไหม ไปกันที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยค่ะผอ.การเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพรประชาธิปัตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะคุณสาธิต
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
เหนื่อยไหมครับ
<laughs> เหนื่อยไหม
สาหัสครับ
อ๋อไม่ใช่เหนื่อยนะนี่สาหัสเลยนะหนักกว่าเหนื่อยอีก
สาหัส ดังนั้นคำถามแรก ถูกเพื่อนรุมกินโต๊ะใช่ไหมครับที่สาหัสเพราะถูกเพื่อนรุมกินโต๊ะใช่ไหมฮะ
ผมว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องแปลกนะฮะ เวลาพรรคร่วมรัฐบาลพูดเรื่องมารยาทพรรคใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นเรื่องประชาธิปไตย
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่า ทุกที่ที่เราส่งลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยพลังประชารัฐก็ส่งหมดนะครับอย่างที่ชุมพรเนี่ย วันพรุ่งนี้นะครับประชาธิปัตย์จัดเวทีที่อำเภอสวี เวทีพลังประชารัฐไปจัดห่างกัน500 เมตร
โอ้โห
มันเหรอครับ
ที่เดียวกันเลยว่างั้นเถอะ
และแถมประกาศว่าจะไป
ประกบงี้เลยเหรอ
สองรอบ นะ
โอ้เหรอฮะ
ขนหัวหน้าพรรคไปสองรอบ
ขนหัวหน้าพรรค
หมายถึงลุงป้อมจะไปเหยียบชุมพร2 ครั้งใช่ไหมครับ
สองครั้งครับครับใช่ครับ
อืม
สงขลาก็จะเหยียบ2 ครั้งเช่นกันใช่ไหมครับ
สงขลาก็ไปสองครั้งครับ
เออรวมเป็นสี่ไง
โอ้โห ในช่วง 4-5 วันไปเช้าเย็นกลับพญาจะเหยียบเมือง4 ครั้งด้วยกันเลยนะครับ
อืมแล้วไป
โอ้โห
และเท่านั้นไม่พอ
จัดเวทีใกล้ๆกันด้วยนะอืม
อย่างที่เป็นปรากฏเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีการสอบกัน ก็คือทหารที่ลงไปในพื้นที่นะครับ
ห้า ห้า ห้า
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้อำนาจรัฐเข้าไป
โอเค
ขึ้นก็ชัดอะเป็นเรื่องเลือกตั้งอะเนาะ
โอเค โอเค
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยบอก ตัวเลขมันประมาณสัก100 คนแล้วมาจาก
ครับ
กองทัพภาคหนึ่งที่ไม่ใช่ภาคสี่นะฮะ
ครับ ครับ
แต่ต้องขอบคุณท่านผบ.ทบ.พอท่านสั่งสอบเนี่ยหายหมดครับ
ครับ
อืม
แล้วผลสอบอันหนึ่งเห็นเป็นข่าวออกมาว่าเสตอมีจริงอยู่ในกองทัพภาคที่สอง
ครับ ครับ
ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลแล้วนะ
อ่าเสต่อ
เป็นทหารม้า
แต่ว่าสสลูกหมีเพิ่งโทรบอกผมเมื่อคืนว่าพี่สาธิต
อืม
ทหารไประวังตำรวจมานะตอนนี้มีความเคลื่อนไหวผิดปกติอีกแล้ว
อ้าวเหรอ
ผมว่านี่มันอะไรกัน นี่มันเลือกตั้งซ่อมนะ
เออ
ไม่ใช่เลือกตั้งตั้งรัฐบาล แล้วมันเป็นพื้นที่ของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
อืม
ผมก็แปลกใจว่าเขากำหนดยุทธศาสตร์เรื่องเลือกตั้งซ่อมนี้ยังไง เพราะว่าการกำหนดแบบนี้นี่แน่นอนมันกระทบ การเป็นพรรคร่วมอยู่แล้วนะครับ
ห้า
ฮะ
โอเค คำถามแรกถามว่า เหนื่อยไหมคุณสาธิตตอบว่าสาหัสที่สุดเพราะถูกเพื่อนรุมกินโต๊ะถูกมหามิตรรุมกินโต๊ะดังนั้นคำถามที่สองนะครับสิ่งที่กังวลที่สุดกังวลอะไรกังวลอำนาจรัฐหรือกังวลอะไรกังวลที่สุด
มันมีสองเรื่องครับหนึ่งก็คือเรื่องใช้อำนาจรัฐนี่ชัดเจนมาก
ค่ะ
ฮะ
เพราะว่าในจังหวัดสงขลาผมคุยกับท่านเดชอิศขาวทองซึ่งเป็นผอ.เลือกตั้งที่โน่น
อ๋อนายกชายนายก
เป็นรอง
อืม
ชาย
ภาคใต้เมื่อคืนใช่นายกชาย
เดดอิดอืม
ฮะ
ก็เจอสภาพการอย่างเดียวกันก็คือมีการใช้อำนาจรัฐลงมาในพื้นที่นะครับ
อืม
ฮะ
ประเด็นที่สองที่กังวลที่ชุมพรก็คือเรื่องเงินอันนี้ต้องเจอแน่ๆเพราะว่า
อืม อืม
มันมีการเริ่มจดชื่อกันแล้ว
อืม
อ๋อเรื่องเงิน
ซึ่งไอ้จดชื่อนี้ก็รู้กันอยู่ว่ามันไปทำอะไรนะฮะ
โอเค
ค่ะจด
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นที่มา
ชื่อ
ครับ
ของการวิพากษ์วิจารณ์
ครับ ครับ
บทบาทของกกต.
ครับ
ด้วย
ครับ
เพราะในช่วงหลังนี้กกต.ก็จะไม่มีบทบาทในการป้องปรามเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ครับ ครับ ครับ
ในพื้นที่เลย
ครับ
นะครับ
ครับเมื่อวานคุณสาธิตบอกว่า เรื่องอำนาจรัฐไม่ได้กังวลอำนาจจากทางฝ่ายทหาร แต่กำลังกังวลอำนาจจากทางฝ่ายปกครองมหาดไทยและอื่นๆอีกมากมาย ไม่ได้กังวลกับทหารทหารเขาอยู่ในแถวชัดเจนนะ
อืม
แต่หน่วยอื่นไม่แน่ใจ
อืม
หน่วยไหนครับที่กังวลที่สุดเอากันให้ชัด
ตอนนี้มีตำรวจนะครับลงไปแล้วก็ในพื้นที่นี้ก็บอกว่าจะไปประจำ หน่วยเลือกตั้ง
อืม
หน่วยเลือกตั้งมันมีประมาณ200กว่าหน่วยเกือบ300หน่วยนะฮะ
อืม
ซึ่งปกติจะใช้ตำรวจในพื้นที่
อืม
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบจากสสลูกหมีอดีตสสลูกหมีก็คือว่า ไม่ได้เป็นตำรวจในพื้นที่
อืม
แต่เป็นตำรวจนอกพื้นที่ และมาก่อนวันเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันชวนให้สงสัยมากว่าเกิดอะไรขึ้น ผมกำลังจะให้ข้อมูลนี้กับท่านโฆษกพรรค
อืม
ในฐานะเป็นผอ.เลือกตั้งส่วนกลาง
ครับ
เพื่อจะได้แถลงข่าว
ครับ
ให้ทางผู้บัญชาการตำรวจ
ครับ
ได้ตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะแต่ว่าคุณดนัยสัมภาษณ์ก็เลยเล่าให้ฟังก่อนเบื้องต้นครับ
ครับ ครับ ครับด้วยความเคารพ นี่แหละ คำถามที่3ไม่ถามไม่ได้ไม่เกรงใจแล้วต้องถามคำถามที่3คุณสาธิตกปปส ลูกหมีก็กปปส ต้องรับในความเป็นจริงนะ กลุ่มแกนของกปปสกับอำนาจรัฐปัจจุบันก็เนื้อเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ผมว่ามันชักจะ convert เข้าไปทุกทีเลย
อะไรนะ
อ้าวเหรอจะ convert จะทางใครทางมันแล้วไง
convert
แสดงว่าแต่ก่อนเนื้อเดียวกันเหรอ
ไม่เนื้อเดียวกันแล้วเหรอคะ
คือไม่ฮะคือผมว่าอย่างนี้มันต้องแยกสองประเด็นก่อน
อ่า
คือคนของกปปส.พอจบการชุมนุมเนี่ย
อ่า
ต่างคนต่างก็เดินไปตามทางตัวเอง
อ่า
ค่ะ
ลุงกำนันตั้งพรรค
อ่า
ตั้นณัฐพลพุทธิพงศ์สกลทีไปพลังประชารัฐ
อ่า
ค่ะ
ถาวรสาธิตลูกหมีอิสระวิทยา
ค่ะ
ขิงกลับมาประชาธิปัตย์เช่นเดิม
อ่า
นะครับ
อ่า
ก็แข่งขันกันในสนามเลือกตั้งจบ
อ่า
ก็ตั้งรัฐบาล
อ่า
พอตั้งรัฐบาลเสร็จ ในขณะนี้นะพอมันเกิดคดีเกิดขึ้น หลายคนก็ถูกตัดสินต้องพ้นจาก ตำแหน่งไปนะครับ
อืมอืม
ลูกหมีที่สละใครต่อใครนะ
อืม อืม
ปั้นณัฐพลเนื้อพุทธิพงศ์
อืม
ในที่สุดเนี่ยต่างคนต่างก็เลือกทิศทางตัวเอง
อืม
เพียงแต่ความรู้สึก คนกปปส.รวม กับ ชุดของบิ๊กใหญ่ๆในรัฐบาลชุดนี้ ในยุคที่มีการต่อสู้กันเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเป้าหมายอันเดียวกันก็คือการสู้กับระบอบทักษิณ
อืมอืม
และรัฐบาลชุดนี้ก็ดูเหมือนว่า set positioning ในทางการเมืองว่าเป็นจุดยืนที่ตรงข้ามกับระบอบทักษิณ
ฮะ
แต่ว่ากับคนที่ร่วมต่อสู้ระบอบทักษิณด้วยกัน โดยแนวคิดโดยทิศทางโดยยุทธศาสตร์เนี่ย
อืม
มันต้องควรจะเป็นพันธมิตรหรือเปล่า
อืม
ศัตรูของศัตรูก็ควรจะเป็นมิตรหรือเปล่า
อืม อืม
อืม
แต่วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอำนาจ
อืมโอเค โอเค
ความต้องการอยู่ในอำนาจหรือคนที่เป่าอยู่ข้างๆก็เลยปฏิบัติต่อมิตรไม่ใช่มิตรละ
โอเค โอเค โอเค
มันกลายเป็นศัตรูแล้วฮะ
โอเค นี่คุณสาธิต ถ้าผมซักต่ออีกสัก10 นาทีผมว่ารายการผมโดนปิดแง่ๆเลย หัวเราะหัวเราะหัวเราะทีนี้อย่างนี้เอางี้คุณสาธิตผมพยายามเฟ้นหาคำถามที่ถามได้นิ่มๆก็แล้วกัน
ผม จะลำบากไปด้วยไหมเนี่ย
ระหว่างธรรมนัสพรหมเผ่ากับเนวินชิดชอบ สาธิตวงศ์หนองเตยกลัวใครมากกว่ากัน
เออ
คำว่ากลัวเนี่ยจะไม่ได้ใช้ขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าวิธีคิดในการทำการเมืองเนี่ย ผมว่าคุณเนวินเนี่ย ยังมีความ เข้าใจถึงความรู้สึกเป็นเพื่อนเป็นมิตรมากกว่า
เข้าใจคำว่าเพื่อน
แต่คุณธรรม
อ๋อมีความเป็นมิตรมีความ
มากกว่า
เข้าใจคำว่าเพื่อนมากกว่านะครับ
เป็นมิตร อืม
คือรู้จังหวะรู้หลบรู้หลีกรู้ผ่อน
ห้า
รู้แรงจังหวะตอนไหน
ห้า
อืม
ห้า
แต่ธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยจะเพื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มีผ่อนให้
ห้า
ไม่มีมิตร
ห้า
มีแต่เป้าหมายที่ตัวเองต้องเดิน
ไม่มีมิตรเพื่อชัยชนะ
ห้า
อืม
ใช่ครับ
ชัยชนะ
ห้า
และที่น่ากังวลก็คือ
เท่านั้น
ห้า
เวลาคุณธรรมนัสลงมาภาคใต้
โอเค โอเค
รอบๆข้างคุณธรรมนัสดูรูปแล้วนี่ทุกคนรู้จักเลยว่านี่ไม่ใช่สายธรรมดาแน่นอน
โอเค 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 <laughs> คำถามสุดท้าย ถามต่อไปเดี๋ยว แย่แน่ๆคำถามสุดท้ายแล้วกันเห็นคุณสาธิต วิเคราะห์ไว้ว่าผลการเลือกตั้งซ่อมสงขลาชุมพรเที่ยวนี้ จะเป็นประหลอดวัดอนาคตวัชตากรรมในภาคใต้ของประชาธิปัตย์ทำไมจึงวิเคราะห์อย่างนั้นครับ
ผมว่าเรื่องใหญ่ก็คือว่าเดิมทีเหมือนประชาธิปัตย์ครองพื้นที่
ครับ
แล้วพรรคอื่นที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเจาะยาก
ห้า
ภาพจะเป็นเช่นนั้น
ห้า
ค่ะ
แต่ว่าการทดลองทำที่นครศรีธรรมราชได้ผลเนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้กลุ่มบางกลุ่ม
อืม
<coughs> ได้ใจ
อืม
ว่าต้องลุยและต้องใช้วิธีการที่
อืม อืม
เหมือนเดิมหรือหนักหน่วงกว่าเดิม
อืมอืม
มาเจาะที่สงขลากับที่ชุมพร
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าสองที่นี้
โอเค
ทำสำเร็จเนี่ย
โอเค
ผมว่าเขาใช้เป็นโมเดลได้ในการจะบุกในครั้งหน้า
โอเค โอเค
ซึ่งเราต้องตั้งรับดีๆนะครับ
ค่ะ
โอเค
จะต้องให้ความรู้กับประชาชนเยอะๆฮะ
โอเค
ค่ะ
โอเค ขอให้โชคดีฮะคุณสาธิต
เอาใจลุ้นด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณสาธิตค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะคะสสตรังนะคะในฐานะที่เป็นผอ.เลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพรประชาธิปัตย์